Hello class, how are you today? สำหรับวันนี้เราก็กำลังจะเริ่มเรียนใน unit ที่ 2 เรื่อง Lifestyle Chapter ที่ 2 My Hobbies หรือ งานอดิเรกของฉัน โอเค here we go. Okay, the first word, my hobbies. Hobbies. ทีนี้จริงคำว่า hobby เนี่ย มันเริ่มเขียนแบบนี้เนาะ hobby แต่คุณครูเปลี่ยนจากตัว y เป็น ies เนื่องจากคุณครูต้องการให้คำว่า hobby เนี่ยที่หมายถึงงานอดิเรกหนึ่งงานเนี่ยกลายมาเป็นหลายงานใช่ไหม เพราะว่ามันลงท้ายด้วย s นั่นเองแต่ว่าตัว y เนี่ยบางทีมันไม่สามารถเติมตัว s ต่อท้ายได้เลยเนาะ hobby ไม่สามารถต่อท้ายด้วยตัว s แบบนี้ได้เลยแบบนี้ก็จะผิดเนาะ คุณครูก็จะเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนจากตัว y เปลี่ยนไปเป็นตัว i แล้วหลังจากนั้นครูเติม es ลงไป ทีนี้เสียงมันยังไม่ต่างจากเดิม มันก็ยังเป็นเสียงตัว y เหมือนเดิมแหละ แค่เติมตัว s เข้ามา เป็น hobbies hobbies แค่นี้เอง งานอดิเรกคืออะไร คือสิ่งที่เราชอบทำ ชอบทำ ชอบทำ ทำเป็นประจำ ทำในเวลาว่าง โอเค next, what is your hobby? ถ้าใครหยิบใบงานขึ้นมา ในหัวของใบงานเนี่ย คุณครูจะให้ประโยคเอาไว้เนาะ ก็คือประโยคคำถาม และประโยคคำตอบ What is your hobby? What is your hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร ขึ้นต้นด้วย what คำกริยาก็คือ is ก็ your hobby เป็นคำนามเนาะของประโยคนี้ your hobby แปลว่างานอดิเรกของคุณ โอเค ส่วนถ้าขึ้นต้นด้วย what is ก็คือถามว่าคืออะไรนั่นแหละ โอเค ต่อไปเวลาตอบ ตอบขึ้นต้นด้วย hobby ก็คือ my hobby เราถามว่า your hobby ก็คืองานอดิเรกของคุณ เวลาตอบก็เลยต้องตอบว่างานอดิเรกของฉัน งานอดิเรกของฉันคือจุดจุดจุดเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กัน ซึ่งในใบงานคุณครูให้ไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่านอกจากในใบงานนี้มีคำแบบไหนอีก โอเค let's go.
ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเมื่อกี้นี้ ประโยคว่า my hobby my hobby จริงๆ my เนี่ยไม่ใช่คำนามหรอกแต่ว่า hobby เนี่ยเป็นคำนาม ส่วน my เป็นประโยคเป็นคำขยายเนาะเพื่อบอกว่าคำนามคำนั้นน่ะเป็นของใครhobby แปลว่างานอดิเรกส่วน my เป็นคำขยายแปลว่าของฉัน เพื่อเป็นการบอกนั่นเองว่า hobby ของใคร ต่อมาคำกริยาคุณครูจะใช้ verb to be นะ verb to be มี is มี am แล้วก็มี are ที่ความหมายเหมือนกัน โอเคแต่ในที่นี้ครูจะใช้แค่ is เพราะว่า hobby เนี่ยมีแค่1อัน1งานเท่านั้นใช้1งานก่อน ส่วนคำนามตัวสุดท้ายก็คือสิ่งที่มันหมายถึง hobby นั่นแหละซึ่งไอสิ่งเนี้ยมันก็จะย้อนกันไปกันมาได้ ก็คือมันเป็นการอธิบายกันเองนั่นแหละ โอเค อธิบายกันเองแปลว่าอะไร แปลว่ามันเท่ากันนั่นเองเรามาดู อย่างอันนี้ตัวอย่างประโยคเนาะจอห์นจอห์นอันนี้เป็นคนและชื่อจอห์นก็คือคน is ก็เป็น verb to be เนาะ ต่อมา a student student แปลว่านักเรียน อ่ะก็คือคนหนึ่ง ทีนี้อย่างที่คุณครูบอกว่าไอ้ข้างหน้าและข้างหลังเนี่ย มันจะอธิบายกันเอง จอห์นเป็นคนคนหนึ่งไม่รู้ใครชื่อจอห์น ส่วน a student ก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่พอเอาสองอันนี้มาอยู่อย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าจอห์นก็คือนักเรียน ส่วนนักเรียนคนหนึ่งก็คือจอห์นนั่นเอง โอเค ทีนี้ถ้าเป็นประโยคนี้ล่ะ ก็อย่างที่บอกว่า my hobby เนาะ แล้วก็ is และแสดงว่าข้างหลังก็ต้องเป็นสิ่งที่มันหมายถึงกัน ก็คือหมายถึงงานอดิเรกใช่ไหม เราก็ต้องเลือกมา โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน มีคำว่าอะไรได้บ้างที่จะเป็นงานอดิเรก ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้จักคำกริยาก่อน กินเดินนั่งนอนเล่นอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้คำแรก watch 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 เสียงประมาณนี้ watch แปลว่าดู ดู ต่อมา play พอรอ a play ตัวยอยักษ์ออกเสียงนิดนึง play play แปลว่าเล่น Read read แปลว่าอ่าน โอเค พวกนี้เป็นคำกริยา สังเกต ดู ดูอะไร ดูทีวี ดูโทรทัศน์ ดูฟุตบอล ดูการ์ตูน เล่นเกม เล่นฟุตบอล เล่นกับเพื่อน อ่านหนังสือ อ่านการ์ตูน อ่านหนังสือพิมพ์ ประมาณนี้ เป็นคำกริยา ทีนี้พอเป็นคำนามล่ะ เมื่อกี้นี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องใช้คำนามถูกไหมคำนาม แล้วก็ตามด้วยกริยา และลงท้ายด้วยคำนาม คำนาม my hobby เราเลือกมาแล้วใช่ไหมว่าเราจะพูดถึงเรื่อง hobby กริยาครูให้ใช้ is ทีนี้ต้องลงท้ายด้วยคำนามถูกไหม แต่ไอ้คำว่าดูคำว่าเล่นคำว่าอ่านเนี่ย มันเป็นคำกริยา ถามว่าคุณครูเอามาเติมได้ไหม เติมในช่องนี้ได้ไหม เติมไม่ได้ เติมไม่ได้เลย เติมไม่ได้ เพราะว่าในช่องนี้เขาต้องการคำนามถูกไหม เราต้องเอาคำนามมาตอบ ซึ่งคำนามเนี่ยลงท้ายด้วย ing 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 ก็คือใช้คำเดิมนี่แหละเอามาเติม ing สังเกต ไม่ยากเห็นไหม ไม่ยาก ไม่ยาก ถ้าเรารู้คำว่ากินนอนนั่งเดินเล่นอะไรก็แล้วแต่ เอามาเติม ing เข้าไป ing มันจะกลายเป็นคำนาม อันนี้คือในภาษาอังกฤษ แต่ถ้าในภาษาไทย มีใครรู้ไหม มีตรงนี้อีกนิดนึง ถ้าไม่เติม ing เราใช้คำว่า to ก็ได้ ใช้ to มาไว้ข้างหน้าคำเดิมก็ได้ ง่ายๆ เห็นไหม เติม ing หรือเติม to แล้วแต่เรา แต่ทีนี้ถ้าเป็นในภาษาไทยเนี่ย ในภาษาไทยมีใครรู้ไหมว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนคำกริยา กินนอนนั่งเดิน รัก อะไรแบบเนี้ย เราจะเปลี่ยนเป็นคำนามได้ยังไง ในภาษาไทย เช่น คำว่ารักละกัน ฉันรักเธอ ถ้าเป็นภาษาไทยเราสามารถเปลี่ยนคำว่ารักให้เป็นคำนามได้ยังไง คำนาม นอนหนูเนาะ เราสามารถเปลี่ยนโดยใส่คำว่าการหรือคำว่าความไว้ข้างหน้านั่นเอง เช่น การอ่าน การเล่น การดู ส่วนรักตรงนี้ รักตรงนี้เราใช้ความแล้วกัน ความรัก เห็นไหม ก็จะกลายเป็นคำนามแล้ว การอ่าน การอ่านคือ 1 2 3 4ความหมายว่ากันไป การเล่น การเล่นนู่นนี่นั่น การดู ความรักอะไรอย่างนี้เป็นคำนามหมดเลยเนาะ มีใครพูดไหม ฉันความรักเธอ ไม่มีใช่ไหม มีแต่ฉันรักเธอ นี่เป็นกริยา ส่วนความรักก็จะเป็นคำนาม เช่น ความรักทำให้คนตาบอดอะไรอย่างนี้เนาะ คำว่าความรักก็จะเป็นคำนาม อันนี้ต่างกันเนาะ ต่างกัน ต่อมาเรามาดูคำศัพท์กัน คำที่หนึ่ง watch แปลว่าดู อย่างที่คุณครูบอกว่าถ้าอยากเป็นคำนามก็เติม ing ลงไป แต่ในที่นี้เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างว่ามีดูอะไรบ้างดูจากรูปภาพ อันนี้น่าจะ watch TV ใช่ไหม ในบทเรียนที่เป็นกิจวัตรประจำวันก็มี ทีนี้เราก็เติม ing เข้าไป watching movies movies แปลว่าภาพยนตร์ หรือจะใช้คำว่า film ก็ได้ watching film ดูภาพยนตร์ ต่อมา watching cartoon C A R car T O O N toon cartoon แปลว่าดูการ์ตูน โอเค ต่อไป watching series series แปลว่าซีรีส์นั่นแหละ หรือแปลว่าละครก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่เป็นชุดๆ เช่นการ์ตูนที่เป็นชุด มี 10 ตอน มี 20 ตอน มี 100 ตอน เราเรียกซีรีส์ได้ ต่อมา watching sports ดูกีฬาใช่ไหม เราอย่างที่บอกเราเปลี่ยนคำว่า sport เนี่ยเป็นอย่างอื่นได้ เช่น watching football watching basketball watching baseball watching volleyball ได้หมดเลยเนาะ ดูหนัง ดูการ์ตูน ดูซีรีส์ แล้วก็ดูกีฬา เราสามารถเอามาเติมด้านหลัง watching ได้เลย ต่อมาดูจากรูปภาพ อันนี้เล่นหมากรุกใช่ไหม อันนี้เล่นดนตรี เล่นฟุตบอล เล่นเกม แสดงว่าต้องเป็นคำว่า play แปลว่าเล่น play play ตัว L นะลูก เป็นเสียงลอลิง play play playing sports เล่นกีฬา อย่างที่บอกเราจะเปลี่ยนเป็นฟุตบอลก็ได้ เปลี่ยนเป็นบาสเกตบอลก็ได้ ต่อมา playing game เล่นเกม โอเค เล่นเกม และสุดท้ายของหน้านี้ก็คือ ลืมบอก อันนี้หมากรุกเนี่ย เราก็เรียกเป็นเกมเหมือนกันเนาะ play อันนี้ playing an instrument อันนี้ยาวนิดนึง playing ก็คือเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ an แปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหนึ่งอย่าง ความหมายเดียวกับ a นั่นแหละ แต่ว่าจะนำหน้าตัวเสียงที่เป็นสระ สังเกต อันนี้เป็นตัว i เป็นเสียงสระ อีเนาะ Instrument instrument แปลว่า เครื่องมือ เครื่องมือ แปลว่าเครื่องมือ แต่ทีนี้ เครื่องมือที่เราจะเล่นได้เนี่ย มันจะต้องเป็นเครื่องดนตรีเนาะ จริงๆ อาจจะมีคำว่า music ด้วยก็ได้ อยู่ด้านหน้าคำว่า instrument เราอาจจะเติมคำว่า music ไว้ข้างหน้าตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ต้องเติมก็ได้ ซึ่งเขาเข้าใจอยู่แล้วว่า an instrument ตรงนี้จะหมายถึงเครื่องดนตรี เล่นดนตรี ต่อไป ดูจากท่าทางจะเป็นการอ่านแน่นอน read ก็คืออ่าน Reading เติม ing เหมือนเดิม reading books อ่านหนังสือหลายเล่มใช่ไหมต่อมา reading comic books เติมเอาคำว่า comic เนี่ยมาขยายคำว่า books อีกทีหนึ่ง comic ก็คือการ์ตูนนั่นเอง เพราะงั้น reading comic books ก็คืออ่านหนังสือการ์ตูน reading newspaper คำว่า news news แปลว่าข่าว ส่วนคำว่า paper ตรงนี้แปลว่ากระดาษ เพราะงั้นกระดาษที่บอกข่าวก็คือหนังสือพิมพ์นั่นเอง เพราะงั้น reading newspaper newspaper จึงแปลว่าหนังสือพิมพ์นั่นเอง โอเค reading books อ่านหนังสือ reading comic books อ่านการ์ตูน และสุดท้าย reading newspaper คืออ่านหนังสือพิมพ์ ต่อมาเรากำลังเขียนถูกไหมกำลังเขียน กำลังเขียน เราใช้คำว่า write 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 เป็นเสียงตัว r จะต้องห่อปากนิดนึง เสียงคล้ายๆเหมือนมีวอลแหวนมาอยู่ข้างหน้า แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีวอลแหวนเนาะ write write ห่อปากนิดนึง write writing letter writing letter ก็คือเขียนจดหมาย letter เนี่ยแปลว่าตัวหนังสือก็ได้ หรือแปลว่าจดหมายก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยน letter เป็น mail ก็ได้เหมือนกัน mail แปลว่าจดหมายเหมือนกัน ต่อมา writing a novel novel สำหรับคนที่ชอบอ่านเรื่องความรักเรื่องพระเอกหล่อๆเรื่องนางเอกสวยๆเราเรียกนิยายใช่ไหมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า novel Novel writing a novel บางคนชอบเขียนนิยาย ชอบแต่งเรื่องแบบจินตนาการเพ้อฝันอะไรแบบนี้เนาะ หรือจะเป็นแฟนตาซี เป็นเรื่องเกี่ยวกับปีศาจอะไรอย่างนี้ก็ได้ เป็น novel เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคนละไอ้นี่กัน คนละหมวดกันเนาะ ต่อไป writing a diary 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 นั่นเอง ถ้าใครเคยดูการ์ตูนหรือว่าหนังที่เป็นของต่างชาติ เช่นของอเมริกาของญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยบางทีตัวละครเขาจะชอบเขียนไดอารี่ใช่ไหม เขียนทุกวันเลยวันนี้ได้พบกับคนคนหนึ่ง เขานิสัยดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าฉันตื่นเช้ามาฉันทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ เขียนไดอารี่ ต่อมา listening หรือ listen to listen listen ตรงนี้ตัว t เราไม่ออกเสียงเนาะ ตัว t ไม่ออกเสียง เราจะไม่อ่านว่า listen listen ไม่ออกเนาะ ตัว t ไม่ออกเสียงเอาใหม่ เราไม่ใช่ listen แล้ว เราเป็น listen listen โอเค listen to listen to แล้วตามด้วยสิ่งที่เราฟัง listen to music ง่ายสุดแล้ว music listening to music listening to music อันนี้เราเติม ing เนาะ เพราะว่าเป็นการฟัง การฟังเพลง จริงๆต้องมีการตรงนี้ ต่อมา listening to the radio radio แปลว่าวิทยุ วิทยุฟังดูแบบ เฮ้ย ทำไมโบราณจังวิทยุ เดี๋ยวนี้ยังมีคนฟังเหรอ อาจจะเป็นแบบคุณยายอะไรอย่างนี้ฟัง จริงๆวิทยุ ทุกวันนี้เรายังใช้กันอยู่นะลูก เช่นในรถยนต์ ในรถยนต์เรายังใช้วิทยุกันอยู่เลย เพราะงั้นวิทยุไม่ได้โบราณอย่างที่เราคิดเนาะ ต่อไป ดูจากรูปภาพ อันนี้จะเป็นต่างกันหมดเลยเนาะ ไม่ได้มีคำไหนเป็นคำยืนพื้นก่อน ทีนี้เราไปคำที่หนึ่งรูปภาพนี้ drawing drawing ก็คือวาดภาพ คำว่า draw แปลว่า สเก็ตหรือแปลว่าวาดนั่นเอง ต่อมา Dancing จริงๆมาจากคำว่า dance นั่นแหละ dance สังเกตว่าคุณครูตัดตัว e ทิ้งไปเห็นไหม ตัดตัว e ทิ้งไป เพราะว่าเราไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้ เราไม่สามารถเอา ing มาใส่หน้าสระได้เห็นไหมตัว e เป็นสระ พอเอามาใส่ปุ๊บมันจะอ่านไม่ได้ มันจะเป็นเอียงอะไรสักอย่างมันอ่านไม่ได้ เขาเลยชอบตัดตัว e ทิ้งก่อนที่จะเติมคำอื่นลงไป โอเค dancing แปลว่าการเต้น ต่อมา cook อันนี้ก็จะเป็น cooking cooking หรือ cooking ก็ได้ โอเค cooking ก็จะเป็นรูปนี้ dance ลืมบอก dance เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเต้นอย่างเดียว เป็นรำก็ได้เห็นไหมdance dancing ใครชอบกิจกรรมไหนบ้างนี่ ครูเชื่อว่า 3 อันเนี้ยเป็นกิจกรรม hobby ที่นิยมมาก ต่อมา painting painting ถ้าใครเคยเล่นคอมพิวเตอร์มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่เป็นรูป เหมือนกับว่า ถาดสีแก้วสีอะไรแบบนี้เนาะโปรแกรม Paint นั่นเอง ซึ่ง Paint เนี่ยไม่ได้แปลว่าโปรแกรมวาดรูป แต่ Paint มันหมายถึงการตกแต่งระบายสีนั่นเอง โอเค Paint ความหมายจะไกลกว่า จะเป็นการระบายสี เป็นการใช้สีวาดรูป การใช้ปากกาใช้ดินสอระบายสีอะไรได้หมดเลย painting หรือจะหมายถึงใช้แปรง ทาบ้านทาสีแบบนี้ก็ยังได้เลยเป็น paint เหมือนกัน หรือเราจะใช้สีมาทาตัวอย่างเงี้ยเราก็เรียก paint เหมือนกัน โอเค ต่อมาดูจากรูปภาพมีกระเป๋าใช่ไหมมีกระเป๋าเดินทาง เพราะงั้นอันนี้จะต้องเป็นอะไร การท่องเที่ยวแน่นอน ฉันชอบการท่องเที่ยว งานอดิเรกของฉันคือการท่องเที่ยว travel travel tra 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 travel traveling พอเติม ing ก็เป็น traveling แปลว่าการท่องเที่ยว ต่อมา craft ใครเคยเล่นเกม Minecraft Minecraft การ craft ก็คือการประดิษฐ์นั่นเอง ประดิษฐ์ คิดค้น ทำสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่เราเรียก crafting ได้ทั้งนั้นเลย เพราะงั้น My hobby is crafting ก็คือฉันงานอดิเรกของฉันคือการประดิษฐ์ ต่อมา singing singing อันนี้ไม่อ่านว่า singing นะ ต้องอ่านว่า singing เพราะว่า ng ตรงนี้เป็นเสียงเงงองู แล้วพอเราเติม ing เข้าไปก็จะเป็น singing อ่ะเช่นเดียวกับคำว่า singer ที่แปลว่านักร้อง the masked singer the masked singer ต่อไป คือคำว่าอะไรเอ่ย ปั่นจักรยานใช่ไหม ปั่นจักรยาน เราใช้คำว่า ดูคำเริ่มต้นของมันก่อน cycle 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 ก็คือ รู้จักคำว่า recycle ไหม cycle แปลว่าเหมือนวงเวียน วนวนวนอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นการปั่นจักรยานเนี่ย มันก็คือการ cycle หรือ bicycle ก็ได้ bicycle ก็มาจากคำว่า cycle เหมือนกัน ทีนี้คำว่าปั่นจักรยาน การปั่นจักรยานเราเรียกว่า cycling cycling cling คอควายลอลิง cling cling cycling แปลว่าการปั่นจักรยาน ต่อมา swimming มาจากคำว่า swim swim แปลว่าว่ายน้ำ แล้วก็เติมเบิ้ลตัว m เข้าไป แล้วก็ ing ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่มันจะเบิ้ลตัวท้าย แบบนี้เห็นไหม เบิ้ลตัวท้ายขึ้นมาเป็น2ตัว ก็ต่อเมื่อคำคำนั้นน่ะ มีพยัญชนะ มีสระ แล้วก็มีตัวสะกด แค่ตัวเดียว และเป็นสระเสียงสั้นด้วย สระอิ อันนี้เป็นสุสุสุเป็นเสียงตัวพยัญชนะ จริงๆมันคือเสียงเสียงเดียวนะ แต่ว่าเรามีตัวอักษร2ตัว ไม่เหมือนภาษาไทย ถ้าภาษาไทยเราจะอ่านว่าสะวิมใช่ไหม แล้วก็มิ่ง แต่ภาษาอังกฤษเราไม่ได้อ่านว่าสะวิม เราอ่านว่าสุสุ swim เสียงสแล้วก็เสียงวรวมกัน แล้วก็สระอิ แล้วก็มอม้า อ่านว่า swim swim ประมาณนี้เนาะ ต่างกับภาษาไทยนิดนึงนะ ภาษาไทยตัวข้างหน้าเราจะอ่านว่าสะ แล้วก็วิม แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราไม่มีสะข้างหน้านะลูก เราเป็นสสส swim swim ไปเลย swim swim สวตรงนี้ แล้วก็อี แล้วก็มอม้า swim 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 อาจจะเข้าใจยากนิดนึง แต่เอาเป็นว่าให้เราสังเกตว่าข้างหน้าเนี้ยไม่ใช่สะแล้วค่อยวิม แต่เป็น swim แค่นั้นเอง ต่อมา อันนี้ทำอะไรเอ่ย ดูจากรูปภาพ รดน้ำต้นไม้ ใช่ไหม รดน้ำต้นไม้ก็คือการทำสวนนั่นเอง ทีนี้คำว่าสวน สวนดอกไม้อะไรแบบนี้ เราใช้คำว่า garden garden ซึ่งพอเราบอกว่าทำสวน ความง่ายก็คือเราเติม ing เข้าไปได้เลย จากคำว่าสวนเฉยๆเนี่ย เติม ing เข้าไปได้เลย กลายเป็น gardening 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 การทำสวน ทีนี้ ให้เราดูใบงานใบที่2เนาะเฉพาะด้านบน ที่มันมีกรอบสี่เหลี่ยมด้านหลังเยอะๆคุณครูจะให้เราแต่งประโยคเนาะแต่ว่ายังไม่ต้องทำเดี๋ยวเราดูก่อนจงแต่ง5ประโยคเกี่ยวกับงานอดิเรกลงในใบงาน โดยที่ ตัว A เนี่ยมันจะมี A กับ B คุยกันเนาะ A จะเป็นคำถามส่วน B เนี่ยจะเป็นคนตอบ What is your hobby เราก็เขียนไปเลย แสดงว่า A เนี่ยเขียนเหมือนกันหมดทุกข้อเลยเนาะ เขียนเหมือนกันหมดทุกข้อเลย What is your hobby งานอดิเรกของคุณคืออะไร เสร็จแล้ว B เราก็จะเลือกมาตอบเนาะ My hobby is จุดๆๆเราก็เลือกมาได้เลยว่าเราชอบทำอันไหน ตัวอย่าง อันนี้ A เนาะ What is your hobby B ตอบว่า My hobby is crafting. What is your hobby? My hobby is crafting. งานอดิเรกของฉันคือการประดิษฐ์ ส่วนอันนี้ B อีกข้อหนึ่งตอบว่า My hobby is watching movies. Watching movies งานอดิเรกของฉันคือการดู ภาพยนตร์หรือดูหนังนั่นเอง ทีนี้มาดูอันนี้จะเป็นหน้าใบงานของเราแล้วเนาะมี หัวข้อว่า hobby ตรงนี้แล้วก็จะมีประโยคตัวอย่าง A และ B ทีนี้เราก็สามารถนำมาเติมได้เลยถูกไหม อย่างเช่นประโยคคำถามเราใช้ A เป็นคนพูดเนาะ What is your hobby เวลาที่เราเขียนเนี่ยพยายามเขียนทีละหนึ่งคำ แล้วเราพูดเสียงนั้นตามเช่นเนี่ยเราเขียนคำว่า what แล้วก็พูด what เราเขียน is เราก็พูด is your แล้วก็พูด your hobby แล้วก็พูด hobby มันจะได้เราจะได้รู้เนาะว่าเสียงมันออกเสียงยังไง ต่อมา B B ก็เขียนไปเลย my hobby is คุณครูก็จะเติมคำตอบของครูเลยว่า reading comic books เป็นอ่านหนังสือการ์ตูนเนาะ พอเราเขียนครบทั้ง5ข้อแล้วเนี่ย เราก็สามารถเติมเลขเรียงลำดับเลยว่าเราชอบอันไหนมากที่สุดชอบมากที่สุดก็ อันดับ1ไปเลยใส่ st ด้วยเป็น first เป็นลำดับที่1แบบนี้ไปเลยโอเค โอเค that's all for today สำหรับวันนี้เราเรียนกันเท่านี้เนาะเรื่อง hobby ก็คืองานอดิเรก ใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามคุณครูมาได้เนาะแล้วก็ ใคร คำศัพท์ไม่ทันสามารถกดย้อนไปดูได้ทีละหนึ่งคำได้เลย โอเค Goodbye, see you next time.